สวัสดีครับ นี่คือช่องบักสันบ้านนานะครับผม Sunti บักสันบ้านนานะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ครับผมจะมาพูดเรื่องนะครับ ผีน้อยอิสราเอลนะครับผมมีหรือเปล่านะครับผมบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผีน้อยอิสราเอลมีไหมเนาะ นะสงสัยแน่นอนชัวร์แน่นะ ถามว่ามีไหมครับ ถ้าจะให้มีเหมือน เหมือนเกาหลีเลย ไม่มีไม่น่าจะมีครับ น้อยนะครับน้อยมีอยู่ครับแต่น้อยนะครับ ไม่ได้ยินข่าวนะ จะมีส่วนมากจะมี มาแบบถูกต้องแล้วก็จะหนีออกไปนะครับผมไปหานายจ้างใหม่นะครับผมบางที บางทีนะครับผมเขาก็ไปหานายจ้างใหม่บางทีเขาก็ได้วีซ่านะครับกลับมาคืนนะครับ แต่วีซ่าอาจจะไม่ได้ติดหรือว่าอาจจะหัวหน้าจะเจ็บไว้นะครับผม มันก็แปลกๆหน่อยนะครับประเทศนี้นะครับเป็นประเทศสงครามนะครับผม แนะนำไปทางคนไทยนะครับผม ช่วงนี้นะครับได้ยินข่าวว่านะครับผม มีนะครับ นายหน้าหรือว่า คนที่จะต้องการดึงคนมาอิสราเอลนะครับ อย่าไปหลงโอนเงินให้ก่อนนะครับผม มาอิสราเอลนี่ครับมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากอันตรายมากกลับกับกลับไม่ได้ง่ายๆนะครับผมนะ นะ จำไว้เลยครับเป็นเมืองสงครามนะครับผมเป็นเมืองที่อันตรายนะครับผม นะขนาดคนมีวีซ่า ยังอยู่ยากนะครับคิดเอานะครับผมคิดเอานะครับคนที่มีวีซ่านะครับผมยังอยู่ยากหางานยากนะครับมีงานก็ยากนะ โอทีก็ไม่มีนะครับบางบ่อนงานกันนักนะครับผม <laughs> บางบ่อนโชคดีหน่อยไปตก บ่อนดีหน่อยก็สำบายไปนะครับน้อยนะครับที่จะไปตกบ่อนดีนะครับผม ผีน้อยนี่ มีนะแต่แต่เป็นผีน้อยที่ถูกกฎหมายนะครับผมเข้าใจไหมครับเป็นผีน้อยที่ถูกกฎหมาย เป็นผีน้อยสมมุตินะครับผมคุณมา วีซ่าใช่ไหมครับผมทำงานเดือนสองเดือนเนี่ยไม่ชอบนายจ้างคนนี้ไม่ไหวกับนายจ้างคนนี้แล้ว รอ รอเขาให้ย้าย แล้วก็แล้วนะครับผมรอให้เขาให้ย้ายแล้วก็แล้วไม่ทันใจนะครับ หนีออกไปจากแคมป์นะครับผมคนงาน ไปหานายจ้างใหม่นะครับผมไปเซ็นสัญญากับนายจ้างใหม่โดยไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ออฟฟิศนะครับผมไม่ผ่าน ออฟฟิศนะออฟฟิศคนไทยนะครับออฟฟิศหัวหน้าคนไทยนะครับผม ก็หมายถึงว่า อาจจะโดน โกงได้ทุกเมื่อนะครับผมอาจจะมีวีซ่าก็ได้อาจจะไม่โดนจับก็ได้นะครับผมแต่อาจจะโดนโกงได้ทุกเมื่อนะครับ เป็นผีน้อยที่มีวีซ่าแปลกนะแปลกไหมแปลกไหม นะเท่าที่พบเห็นนะครับผมบางที่จะได้เงินเดือน ขั้นต่ำเลยนะครับผมทำงานจักชั่วโมงก็ช่างจะได้เงินเดือนอยู่ ห้าพันสามร้อย ขั้นต่ำนะครับผม ทั้งๆที่เท่าที่เคยเห็นมานะครับเคยเห็นมานะครับเคยสัมผัสมานะครับผมเคยมีเพื่อนมีฝูงที่หนีออกมานะครับผม <coughs> ถามว่ามีไหมมีนะครับ ผีน้อยอิสราเอลมีนะ แต่ แตกต่างจากผีน้อย เกาหลีนะครับผมผีน้อยเกาหลีคือ เป็นคนที่ ไปโดยนามท่องเที่ยวใช่ไหมครับไม่ใช่ไปนามวีซ่าเหมือนอิสราเอลนะครับไปด้วยนามท่องเที่ยวผ่านตมได้นะครับผมก็ไปหานายจ้างที่นัดหมายกันไว้นะครับผมนะใช่ไหมอ่าประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยไปจากเกาหลีผมไปผมเพิ่งมาประเทศนี้ประเทศเดียวนะครับผม ได้ประมาณนั่นแหละตามที่ตามข่าวตาม ช่องนู้นช่องนี้นะผมเห็นเห็นกันนะฮะอืม ก็ประมาณนั้นนะครับจะเป็นผีน้อยอยู่ตลอดนะครับจะไม่ ไม่มีสิทธิ์ได้วีซ่าเพราะว่าเป็น ไปโดยวีซ่า ท่องเที่ยวนะแต่คนที่มาอิสราเอลนี่เขามาวีซ่า ทำงานนะห้าปีนะสามเดือนนะครับผม บางครั้งเขาอาจจะหนีไปแต่ ถ้าเขานี่ได้บางทีเขาก็ให้ไปทำงานต่อเซ็นสัญญาใหม่ ก็มีสิทธิ์นะครับ นะ แต่บางคน นะแต่ช่วงนี้ก็จะมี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 เอ่อ คนครบแท็กนะครับผม ไม่ได้กลับก็เยอะนะครับเพราะเหตุผลอะไรก็อาจจะมีหลายเหตุผลเนื่อง ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวว่าการกักตัวต้องเสียเงินเสียทองโดย เปล่าประโยชน์ไปหลายหมื่นมากนะ โดยแต่ก่อนกักตัว ไม่ได้เสียนะครับผมแต่ทุกวันนี้ได้ยินข่าวว่านะครับ เขาได้ยินข่าวว่านะ มีการเสียค่ากักตัวนะ คนที่หมดแท็กเขาก็ไม่อยากจะกลับเพราะว่า เขาจะดูสถานการณ์ก่อนเขาอยู่ไปเพราะว่าประเทศนี้นะครับการเข้าถึงของตำรวจมันเข้าถึงได้ยากมากนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันห่างกันนะครับมันเป็นพื้นที่ทะเลทรายมันเป็นเหมือนบ้านจุ่มนึงแล้วก็ห่างกันเป็นยี่สิบสามสิบกิโลกับจุ่มนึงอย่างนี้นะครับผมมันยากนะครับผม ที่จะรู้ได้ว่าคนไหนกว่าจะมาได้นี่เห็นเมื่อไหร่ครับเห็นเมื่อไหร่มันโล่งไงพื้นที่มันโล่งครับมันเห็นเมื่อไหร่ครับจับไม่ได้ครับยังไงก็จับไม่ได้นะครับผมจับไม่ได้ยากนะครับผม นะ เกี่ยมันเป็นความจำเป็นแต่ของแต่ละคนนะครับผมก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผม ชีวิตคนมันมาไม่เหมือนกันนะครับผมตกที่ลำบากบ้างไม่ลำบากบ้างไม่เหมือนกันครับใครที่ตกสบายก็ ดีไปนะครับผมตกลำบากก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะครับผมเพราะว่าเขาบอกไปแล้วว่างานมันหนักนะครับผม <laughs> สู้นะครับต้องสู้ ถ้าลำบากก็ต้องสู้นะครับเพราะเรามาเพื่ออะไรนะครับเราไม่ได้มาเพื่อกินเพื่อเล่นเพื่อเที่ยวนะเรามาเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองกลับไปบ้านนะครับผมฝากไว้นี่เลยครับฝากความคิดแบบนี้ไว้นะครับผม เรามาเพื่อหาเงินหาทองกลับไปบ้าน ไว้ใช้ตอนที่เราอายุ หาไม่ไหวนะครับผม ตกลงว่ามีนะครับ ผีน้อยนะครับผมมีแต่เป็นผีน้อยอีกคนละแบบนะครับผม <laughs> อ่าวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะตอบให้ได้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า <laughs>